บริษัท Yes iStyle จำกัดเสนอ English for You by Yes iStyle.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูบูมอีกแล้วนะคะ กับรายการ English for You by Yes I Style วันนี้นะคะครูบูมนะคะก็จะมานำเสนอนะคะ ภาษาอังกฤษสนุกๆนะคะ ในหัวข้อเรื่อง adjective นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับ adjective กันก่อนนะคะ adjective นะคะคือคำคุณศัพท์นะคะที่ใช้ขยายคำนาม หรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า noun นะคะคำสรรพนาม pronoun นะคะหรือชื่อต่างๆนั่นเองนะคะ ชื่อต่างๆนั่นเองทำให้เราเนี่ยรู้จักสิ่งนั้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่าว่ากฎการใช้ adjective ใช้ยังไงค่ะ โดย adjective นะคะเราจะสามารถวางไว้หน้าคำนามนั่นเองค่ะ หรือว่า noun นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะคำว่า beautiful lady นะคะ beautiful เป็น adjective แปลว่าสวย lady นะคะเป็นคำนามแปลว่าผู้หญิง beautiful lady แปลว่าผู้หญิงที่สวย เห็นไหมคะว่า beautiful เป็น adjective จะวางไว้หน้าคำนามนะคะ แล้วก็จะเป็นการแปล เป็นการให้ความหมายที่เพิ่มขึ้นนะคะ ให้เราได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่สวยนั่นเองค่ะ ต่อมาตัวอย่างที่ 2 ค่ะ คือคำว่า nice house นะคะ nice เป็น adjective นะคะ แปลว่าดี house นะคะ เป็นคำนามแปลว่าบ้าน nice house นะคะ แปลว่าบ้านที่ดีค่ะ ดังนั้นเห็นไหมคะว่า nice เป็น adjective จะวางไว้หน้าคำนามที่เรียกว่า house โอเค ต่อมาตัวอย่างที่ 3 นะคะ คือคำว่า ugly duck ugly duck นะคะ ugly นะคะ แปลว่าน่าเกลียดเป็น adjective duck เป็นคำนามแปลว่าเป็ด ดังนั้น ugly duck บอกให้เรารู้ว่าเป็ดตัวนี้มันน่าเกลียดนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ นอกจาก adjective นะคะ จะสามารถวางไว้หน้าคำนามนะคะ เรายังสามารถนำ adjective วางไว้หลัง verb to be นะคะก่อนอื่นเลยนะคะ เราลองมาทบทวนกันดูสักนิดนะคะว่า verb to be มีตัวอะไรบ้างเอ่ยครูให้นักเรียนลองคิดดูverb to be เก่งมากเลยนะคะ verb to be นะคะ ก็ได้แก่ is am are นะคะ แปลว่าเป็นอยู่คือในปัจจุบันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นอยู่คือในอดีตนะคะ verb to be ก็จะได้แก่คำว่า was กับ Were นะคะ ถ้าเกิดเราพูดถึงสิ่งที่เกิดตั้งแต่ในอดีต จนถึงปัจจุบันนะคะ ที่แปลว่าเป็นอยู่คือ verb to be ก็จะได้แก่คำว่า been นะคะ ดังนั้น adjective จะวางไว้หลัง verb to be ลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ It is big. It is big. Is เป็น verb to be big เป็น adjective บอกให้รู้ว่ามันมีขนาดใหญ่มากเลย เห็นไหมคะว่า big ที่เป็น adjective จะวางไว้หลัง verb to be เก่งมากเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ They are smart. They are smart. Are นะคะเป็น verb to be smart นะคะที่แปลว่าฉลาดนะคะ ก็เป็น adjective เราเลยเอา adjective วางไว้หลัง verb to be ในที่นี้คือคำว่า are นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ We are hungry. We are hungry แปลว่าพวกเรานะคะหิวมากเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ are คือ verb to be แล้วสิ่งที่ตามหลัง are hungry ที่แปลว่า หิวคือ adjective นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อมานะคะกฎข้อที่ 3 ของ adjective นะคะ คือ adjective จะสามารถตามหลังกิริยาเหล่านี้นะคะ กิริยาในภาษาอังกฤษนะคะ เราเรียกว่า verbs ดังนั้นถ้าเห็น verbs เหล่านี้นะคะ เราจะสามารถตามด้วย adjective นะคะคำแรกค่ะ verb แรกนะคะ คือคำว่า appear ที่แปลว่าดูเหมือนจะ ตัวอย่างเช่นนะคะ He appeared sad. He appears sad. เห็นคำว่า appears ที่แปลว่าดูเหมือนจะใช่ไหมคะคำที่ตามหลังมาคือคำว่า sad ที่แปลว่าดูเศร้าเสียใจ คำนั้นคือ adjective แปลได้ว่าเขาผู้ชายคนนั้นนะคะ ดูเศร้าจังเลย โอเค ตัวอย่างที่2นะคะคำที่2คือคำว่า become verb ตัวนี้นะคะ แปลว่ากลายมาเป็นค่ะ ดังนั้นถ้าเห็นคำว่า become สิ่งที่ตามหลังมาจะต้องเป็น adjective ตัวอย่างเช่น She becomes successful. She becomes successful. Successful เป็น adjective นะคะ ตามหลัง verb ที่ชื่อว่า becomes แปลว่าหล่อนนะคะ กลายมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ verb ตัวที่ 3 นะคะ ที่จะนำหน้า adjective คือคำว่า feel ที่แปลว่ารู้สึกนั่นเองนะคะ ลองมาดูตัวอย่างในประโยคกันค่ะ I feel happy.
I feel happy แปลว่าฉันรู้สึกมีความสุข เห็นคำว่า feel ใช่ไหมคะ ที่แปลว่ารู้สึก ดังนั้น happy ที่ตามหลังมาเลยกลายเป็น adjective นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคำว่า seem เป็น verb นะคะที่แปลว่าดูเหมือนว่า ถ้าเห็นคำว่า seem เมื่อไหร่ สิ่งที่ตามหลังมาจะต้องเป็น adjective นั่นเองนะคะ อย่างเช่นประโยคนี้ค่ะ They seem tired. They seem tired แปลว่าพวกเขาเหล่านั้นนะคะ ดูเหมือนว่าจะเหนื่อยนั่นเองนะคะ ดังนั้นคำว่า tired ที่แปลว่าเหนื่อยเป็น adjective นะคะ ตามหลัง verb seem โอเค เก่งมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเห็น verb นะคะที่เป็นคำว่า go นะคะ แปลว่าไปในทิศทางนะคะ go แปลว่าไปในทิศทางนะคะ สิ่งที่ตามหลังมาจะต้องเป็น adjective อาจจะงงว่า เอ๊ะ หมายความว่ายังไงนะ นักเรียนลองมาดูตัวอย่างพร้อมๆกันค่ะ It goes wrong. It goes wrong. ดังนั้นคำว่า wrong ที่แปลว่าผิดนะคะ ผิดพลาดนะคะ เป็น adjective เพราะตามหลังคำว่า goes ใช่ไหมคะ ประโยคนี้จะแปลได้ว่า มันนะคะเป็นไปในทิศทางที่ผิดนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะคือคำว่า keep นะคะที่แปลว่าเก็บหรือเก็บรักษาไว้นั่นเองนะคะ ถ้าเห็นคำว่า keep นะคะ สิ่งที่ตามมาจะสามารถเป็นได้คือ adjective นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น We keep the room clean. We keep the room clean. เห็นไหมคะว่าคำว่า clean นะคะที่แปลว่าสะอาดเป็น adjective ตามหลัง verb คือคำว่า keep นั่นเอง ประโยคนี้จะแปลได้ว่า พวกเรานะคะเก็บรักษาห้องได้อย่างสะอาดมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะคือ verb ที่เขาเรียกว่า turn นะคะ แปลว่าเปลี่ยนหรือกลายเป็น ถ้านักเรียนเห็น verb นะคะคำว่า turn นะคะที่แปลว่าเปลี่ยนหรือกลายเป็น นักเรียนจะต้องตามด้วย adjective นะคะ ตัวอย่างเช่น It turns easy. It turns easy นะคะ easy เลยเป็น adjective ตามหลัง verb turn ก็แปลว่าสิ่งนั้นนะคะทำไมเอ่ย เปลี่ยนหรือกลายมาเป็นเรื่องง่ายๆนั่นเองค่ะ โอเค นอกจากนี้นะคะ adjective นะคะยังสามารถใช้การอธิบายถึงรูปรสนะคะ กลิ่นหรือเสียงได้ด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ ประโยคแรก She looks great.
She looks great แปลว่าผู้หญิงคนนี้ดูดีอันนี้เป็นพูดถึงรูปร่างลักษณะใช่ไหมคะ ประโยคที่สองค่ะ The flower smells nice. The flower smells nice นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า ดอกไม้นี้มีกลิ่นหอมนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าคำว่า nice เป็น adjective นะคะ ตามหลังคำว่า smells นะคะ smell ตัวนี้นะคะ แปลว่ากลิ่น The flower smells nice นะคะ แปลว่า ดอกไม้เหล่านี้นะคะ มีกลิ่นหอมนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ คือ That sounds fun. That sounds fun นะคะ แปลได้ว่าสิ่งนั้นฟังดูแล้วสนุกสนานนะคะ เห็นไหมคะว่าคำว่า fun นะคะ ที่แปลว่าสนุกเป็น adjective อยู่ตามหลังคำว่า sounds ที่แปลว่าฟังดูแล้วทำไมเอ่ย มันสนุกสนานจังเลยเห็นไหมคะว่า adjective จะสามารถบอกได้ถึงรูป รส กลิ่น แล้วก็เสียงนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ถ้าเราจะพูดว่าสิ่งนั้นมันมีรสชาติเป็นยังไง เราสามารถพูดได้ว่า It tastes delicious. It tastes delicious นะคะ ดังนั้นคำว่า delicious ที่แปลว่าอร่อย ถือเป็น adjective นะคะ ตามหลังคำว่า taste ที่แปลว่ารสชาตินะคะ ประโยคนั้นแปลได้ว่า it tastes delicious นะคะ แปลว่าสิ่งนั้นมีรสชาติอร่อยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ adjective นะคะ นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องตามหลัง verb to be นะคะ หรือว่านำหน้าคำนามก็ได้ในบางกรณีนะคะ เราสามารถใช้ adjective คู่กับ the เราสามารถใช้ adjective คู่กับ the นะคะ โดยจะมีความหมายว่าคนกลุ่มนั้นๆ ตัวอย่างเช่นนะคะคำว่า rich ที่แปลว่ารวย ซึ่งเป็น adjective นะคะ ครูบูมอยากจะใช้ adjective ตัวนี้เดี่ยวๆ ครูบูมก็จะใช้กับคำว่า the ก็จะได้เป็น the rich หมายถึงกลุ่มคนที่ทำไมคะ รวยนั่นเองหรือว่า rich people โอเคไหมคะ ต่อมา adjective อีกตัวหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ คือคำว่า blind ที่แปลว่าตาบอดนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น adjective ถ้าครูบูมอยากจะใช้เดี่ยวๆ ครูบูมจะต้องใช้กับ the จะพูดได้ว่า the blind แปลว่าคนที่ตาบอดหรือไม่สามารถมองเห็นได้นั่นเองนะคะ หรือพูดภาษาอังกฤษได้อีกแบบหนึ่งคือ blind people นั่นเอง ดังนั้นครูบูมสรุปให้นะคะว่า adjective นะคะสามารถใช้เดี่ยวๆได้ แต่ถ้านักเรียนจะใช้เดี่ยวๆ นักเรียนจะต้องใช้คู่กับ the นะคะ โดยจะหมายถึงคนกลุ่มนั้นๆ นั่นเอง แต่จะไม่ได้ใช้ได้ทุกคำนะคะ ได้เฉพาะบางคำเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าในกรณีนักเรียนเนี่ยต้องการจะอธิบายอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วเราจะใช้ adjective มากกว่า 1 ตัวในประโยคนะคะ Adjective เหล่านั้นจะต้องทำการเชื่อมด้วย comma นั่นเองนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายของ adjective นักเรียนจะต้องเชื่อมด้วยคำว่า and ที่แปลว่าและนั่นเอง ลองมาดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นครูบูมบอกว่า This shirt is new, blue and soft แปลว่าเสื้อตัวนี้นะคะเป็นเสื้อตัวใหม่ new เป็น adjective นะคะ แล้วก็เป็นเสื้อตัวสีฟ้านะคะ blue แล้วก็เป็นเสื้อที่ทำไมคะ นุ่มอีกต่างหาก สังเกตไหมคะว่า new, blue, soft เป็น adjective นะคะ มีมากกว่า 2 ตัวใช่ไหมคะ ตัวที่ 1 คือคำว่า new เชื่อมด้วย comma แล้วก็ตามด้วย adjective ตัวที่ 2 คือ blue ที่บอกให้รู้ว่าเสื้อตัวนี้เป็นสีฟ้า ส่วน adjective ตัวสุดท้ายที่บอกให้รู้ว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่นุ่ม เราใช้ and นั่นเอง โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่อง adjective วันนี้ ถึงเวลาแล้วนะคะ มาทบทวนบทเรียนกันซิว่านักเรียนเข้าใจบทเรียนเรื่อง adjective มากน้อยแค่ไหน พร้อมไหมคะ Are you ready? Okay, if you are, let's go. Adjective คืออะไรคะไหนลองบอกครูบูมสิคะ เก่งมากเลยนะคะ adjective นะคะคือคำคุณศัพท์ที่ใช้ขยายคำนามคำสรรพนามนะคะ หรือชื่อต่างๆทำให้เราเนี่ยรู้จักสิ่งสิ่งนั้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วครูบูมอยากทราบว่า adjective นักเรียนจะสามารถวางไว้ตรงไหนได้บ้างคะวางไว้ตรงไหนของประโยคดีนะ เก่งมากเลยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะคือ adjective นะคะ จะวางไว้หน้าคำนาม ครูบูมขอเน้นนะคะ adjective จะวางไว้หน้าคำนาม หรือหลัง verb verb อะไรนะ เก่งมากเลยค่ะ verb to be นั่นเองได้แก่ is, am, are, was, were, been นะคะ แล้วมี verb อะไรได้บ้างคะที่ adjective จะต้องตามหลัง verb เหล่านั้น เก่งมากเลยค่ะ ถ้า adjective นะคะ เห็น verb เหล่านี้ ถ้าเราเห็น verb เหล่านี้นะคะ เราจะต้องตามหลังด้วย adjective นั่นเองนะคะ แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะ adjective ยังสามารถอธิบายถึงอะไรได้อีกเอ่ย เก่งมากเลยนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ adjective นะคะยังสามารถพูดได้ถึงเรื่องรูปลักษณะภายนอกนะคะ รสชาติ กลิ่น แล้วก็เสียงนะคะ โดยนักเรียนจะได้ยินคำว่า look like นะคะ ดูเหมือนยังไงพูดถึงลักษณะภายนอกใช่ไหมคะ taste นะคะ ที่แปลว่ารสชาติเป็นยังไงนั่นเอง smell นะคะ ที่แปลว่ามีกลิ่นเป็นยังไงนะคะ และสุดท้ายคือคำว่า Sounds นั่นเองนะคะ sounds นะคะที่แปลว่ามีเสียงเป็นยังไงเอ่ย โดยถ้านักเรียนเจอคำว่า look like, taste, smell and sound นักเรียนจะต้องตามหลังด้วย adjective นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะ โอเค อีกหนึ่งอย่างค่ะ แล้วถ้าครูบูมอยากใช้ adjective นั้นคำเดียวเดี่ยวเดี่ยวครูบูมจะสามารถใช้ได้ไหมคะ ใช้แล้วนะคะ สามารถใช้ได้นะคะ แต่ต้องใช้กับอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ครูบูมนะคะ ถ้าอยากจะใช้ adjective เดี่ยวๆนะคะ ครูบูมจะต้องใช้กับคำว่า the นะคะ แปลได้ว่าคนกลุ่มนั้นๆนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าใช้ adjective เดี่ยวๆ จะต้องใช้กับคำว่า the โอเค ส่วนเรื่องสุดท้ายของ adjective ที่เราจะมาทวนกันคือ ถ้าในกรณี 1 ประโยค ครูบูมอยากจะอธิบายสิ่งสิ่งนี้โดยการใช้ adjective ที่มีมากกว่า 2 adjective ขึ้นไป ครูบูมจะทำยังไงคะ จะเชื่อมด้วยอะไรดีเอ่ย ใช่แล้วนะคะ ครูบูมจะต้องเชื่อมด้วย comma นะคะ ส่วน adjective ตัวสุดท้ายนะคะ ครูบูมก็จะเชื่อมด้วยคำว่า and ที่แปลว่าและนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย โอเค โอเคค่ะ ก่อนจะหมดเวลากันวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ ครูบูมก็มีเกมแบบฝึกหัดสนุกๆ มาให้นักเรียนลองเล่นกันดูนะคะ โอเค โดยครูบูมนะคะจะพูดถึงประโยค 5 ประโยคนี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเลือกค่ะว่ามี adjective อยู่ในประโยคหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ประโยคแรกนะคะคือ He is a boy. He is a boy แปลว่าเขาผู้ชายคนนี้นะคะเป็นเด็กผู้ชายนั่นเองเขาเป็นเด็กผู้ชาย He is a boy ถามว่าประโยคนี้มี adjective ไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เก่งมากเลย เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมี verb to be is ก็ตาม แต่ว่า a boy แปลว่าเด็กผู้ชาย ซึ่งไม่ได้เป็นการอธิบายนะคะ เป็นการคำนามเฉยๆ เป็นการบอกให้รู้ว่าเขาเด็กคนนี้นะคะคือเด็กผู้ชายนะคะ เขาคนนี้คือเด็กผู้ชาย ดังนั้น a boy นะคะ ไม่ใช่ adjective แต่ a boy เป็นคำนาม ครูบูมีทริคให้อีกหนึ่งทริคนะคะ คือโดยมากแล้วนะคะ ถ้านักเรียนเห็นคำว่า a an นะคะ ส่วนมากนะคะ a กับ an นะคะ จะนำหน้าคำนามนั่นเอง แต่ก็ไม่ทุกตัวนะ อันนี้เป็นทริคที่ใช้บ้างได้บ้างในบางครั้งนะคะ ต่อมาค่ะ ประโยคที่ 2 This boy is tall and handsome. This boy is tall and handsome. แปลว่าเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นเด็กที่ตัวสูงมาก handsome นะคะ คือหน้าตาหล่อด้วย tall สูง handsome หล่อถามว่าประโยคนี้มี adjective ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ มี adjective นะคะ รู้ได้ยังไงเอ่ย ดูหลัง verb to be ต้องดูหลัง verb to be ก่อน สองคำหลัง verb to be คือคำว่า tall ที่แปลว่าสูง handsome ที่แปลว่าหล่อ สองคำนั้นนะคะถือเป็น adjective เพราะเป็นการทำให้เรารู้ว่าเด็กผู้ชายคนนี้มีลักษณะเป็นยังไงนั่นเองค่ะ เพราะว่าเด็กผู้ชายคนนี้ตัวสูง แล้วก็เด็กผู้ชายคนนี้เป็นเด็กที่หน้าตาดีนั่นเองนะคะ ดังนั้น tall and handsome คือ adjective ที่ตามหลัง verb to be เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ประโยคที่ 3 นะคะ She eats a banana. She eats a banana แปลว่าหล่อนนะคะ กินนะคะ หรือว่าทานกล้วยนั่นเอง ครูบูมถามว่าประโยคนี้นะคะมี adjective หรือเปล่า เก่งมากเลยนะคะ ประโยคนี้ไม่มี adjective นะคะ เพราะว่า she แปลว่าหล่อนนะคะ เป็น pronoun ใช่ไหมคะ eats นะคะ ที่แปลว่ากินนะคะ หรือว่าทาน ทานอะไรล่ะ ทานกล้วยนั่นเอง กล้วยนะคะนำหน้าด้วย a ใช่ไหมคะ อย่างที่ครูบูมบอกทริคไปก่อนหน้านี้ว่าส่วนมากแล้วนะคะ ถ้าอะไรก็ตามที่นำหน้าด้วย a an นะคะ ก็จะเป็นคำนามนั่นเองค่ะ ดังนั้น banana ถือว่าเป็นคำนามบอกให้รู้ว่าสิ่งที่เธอทานคือกล้วยนั่นเองค่ะ ประโยคที่ 4 ค่ะ คือ The banana is sweet. The banana is sweet นะคะ กล้วยใบนี้นะคะ เป็นกล้วยที่หวานมากเลย is sweet ครูบูมถามว่าประโยคนี้มี adjective หรือเปล่าคะ ใช่แล้วนะคะ ประโยคนี้มี adjective นะคะ คือคำว่าอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ คือคำว่า sweet นะคะ เพราะว่า sweet นะคะ ตามหลัง verb to be นะคะ แล้ว sweet ก็แปลว่าหวาน เป็นการบอกให้รู้ว่ากล้วยใบนี้มีรสชาติที่หวานนั่นเอง เป็นการอธิบายเพิ่มเติมค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ส่วนข้อที่ 5 นะคะ My mom is a strong woman. My mom is a strong woman. แปลว่าแม่ของฉันนะคะ เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากเลย โอเค ครูบูมถามว่าประโยคนี้มี adjective หรือเปล่าคะ เก่งมากเลยนะคะ มีนะคะ แล้วคือคำไหนเอ่ย ลองคิดดูซิ ใช่แล้วค่ะ คือคำว่า strong นะคะ ที่แปลว่าเข้มแข็ง เพราะว่า strong นะคะ ตามหลัง verb to Be นำหน้าคำนามที่คือคำว่า woman ที่แปลว่าผู้หญิงนั่นเอง ถึงแม้ว่าจะมี a นะคะ แต่ a เนี่ยจริงๆแล้วนะคะ จะนำหน้าคำว่า woman นั่นเอง แต่หน้า woman นะคะ หน้าคำนามสามารถเป็น adjective ได้ด้วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นประโยคนี้ adjective คือคำว่า strong ที่อยู่หลัง verb to be is และนำหน้าคำนาม woman เก่งมากเลยค่ะ โอเค ครูบูมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนเนี่ยจะได้รับความสนุกในวันนี้นะคะ แล้วก็ได้รับความเข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง adjective ยังไงอย่าลืมกลับไปฝึกฝนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการ English for You by Yes iStyle กับครูบูมแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้ครูบูมขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you. Bye bye.
English for You by Yes iStyle.